ปัจจุบันแผ่นลามิเนตปิดผิวกลายเป็นวัสดุที่มีบทบาทมากในงานออกแบบและตกแต่งภายใน ด้วยผิวสัมผัสและลวดลายที่มีให้เลือกหลากหลาย รวมถึงนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยให้วัสดุทนทานและตอบโจทย์การใช้งานได้ดียิ่งขึ้น และแบรนด์ที่ทุกคนน่าจะคุ้นหูกันดีก็คือ Formica แบรนด์ผู้นำในอุตสาหกรรมวัสดุปิดพื้นผิวระดับโลก และมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 100 ปี
วันนี้รูมขอพามารีวิวโชว์รูมใหม่ในสำนักงานใหญ่ของ Formica กันค่ะ ที่นี่คือศูนย์รวมวัสดุปิดผิวลามิเนตที่มีตัวอย่างวัสดุจริงให้เลือกชมและก็สัมผัสกันอย่างเต็มที่ค่ะ พร้อมทั้งมีแผ่นขนาดใหญ่ที่ให้เลือกดูลวดลายกันได้อย่างเต็มที่ด้วยค่ะ และสำหรับใครที่กำลังมองหาทางเลือกใหม่ๆในการตกแต่งบ้านหรือพื้นที่ธุรกิจนะคะ วันนี้รูมพาไปรู้จักผลิตภัณฑ์วัสดุแผ่นปิดผิวลามิเนตกันแบบเชิงลึกค่ะ กับผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Formica ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหนึ่งค่ะ วันนี้ขออนุญาตพาชาวรูมมารู้จักกับแผ่นวัสดุลามิเนตกันในเชิงลึกมากขึ้นนะคะ ค่ะเท่าที่ทราบคือแผ่นลามิเนตที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยมันคือ High Pressure Laminate ที่หรือเรียกกันว่า HPL ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วแผ่นลามิเนตเนี่ยมีโครงสร้างยังไงคะแล้วก็มีกี่ประเภท
ก็สำหรับลามิเนตนะคะ โดยทั่วไปในตลาดประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีการเรียกว่าแผ่น Formica นะคะ ส่วนประกอบหลักใหญ่ๆนะคะ ก็คือกระดาษของเราเนี่ยค่ะจะมีหลายชั้นด้วยกันนะ อันแรกก็จะเป็นชั้นแรกคือ overlay นะคะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นกระดาษลวดลายนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดลายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลายไม้ลายหินนะคะ แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นกระดาษคราฟซึ่งก็จะเป็นแกนของตัวลามิเนตทั้งหมดนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยในแต่ละชั้นเนี่ยนำไปอาบเรซินนะคะ แล้วก็ไปอัดด้วยแรงดันความร้อนสูงนะคะ จนทำให้เป็นเนื้อเดียวกัน เป็นแผ่นเดียวกันเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าจะแบ่งในแง่ของประเภทลามิเนตนะคะ สามารถแบ่งได้เป็นกว้างๆแล้วกันนะคะ 2 แบบใหญ่ๆ 2 ประเภทนะคะ อันแรกก็คือลามิเนตทั่วไป HPL นะความหนาก็จะ 0.8 นะคะถึง 1 มิล ก็จะเป็นลักษณะแบบแผ่นบางๆนะคะ ส่วนประเภทที่2นะคะก็คือแผ่น Compact Laminate นะคะ อันนี้จะมีความหนาตั้งแต่ 2 มิลนะคะ จนไปถึง 25 มิล
Compact Laminate นี่ที่เราเห็นกันบ่อยๆ นี่ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าเห็นในงานห้างนะคะ เป็นผนัง partition นะคะ ในห้องน้ำหรือประตูนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยก็คือไม่กลัวน้ำไม่กลัวความชื้น ก็เรียกว่าทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็แข็งแรงทนทานด้วย
แล้วปัจจุบันนี้ Formica มีเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆอะไรบ้างคะ
ก็ในปีนี้นะคะ ตอนเดือนเมษายนนะคะ เราก็เพิ่งเปิดตัวนะคะ เรียกว่า Asia Collection
อืม
2021 นะคะ
ค่ะ
โดยมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ เป็น Formica Laminate Protect Plus นะคะ ที่มีการพัฒนากระบวนการผลิตนะคะ โดยใช้แร่เงินหรือว่า Silver Technology อะค่ะ เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์มากยิ่งขึ้นนะคะ มีคุณสมบัติพิเศษนะคะ ก็คือการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อรานะคะ
อืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ได้ให้มีการทดสอบด้วยนะคะ จากตัวมาตรฐานสากล JIS Z 2801 นะคะ
อืม ค่ะ
ทดสอบในเรื่องของการลดเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น ASTM G21 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบในเรื่องของเชื้อรา ทั้งหมดเนี่ยค่ะ เราเองก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเพื่อที่จะตอบโจทย์ในยุคสมัยของโควิด -19 ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ความถูกสุขอนามัยได้นะคะค่ะ
ค่ะ ได้ข่าวว่ามีคอลเลกชันใหม่ล่าสุดด้วยใช่ไหมคะของ Formica
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยก็นอกจากตัวนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็ยังมีนวัตกรรมการเคลือบผิวแบบใหม่นะคะ ภายใต้ชื่อแบรนด์ว่า DecoMetal SRM ด้วยค่ะ
เคลือบผิวแบบใหม่อันนี้คือยังไงคะคุณหนึ่งเล่าให้ฟังนิดนึง
ได้เลยค่ะ เท้าความนิดนึงว่าเราเองเนี่ยมี DecoMetal Laminate นะคะ ก็คือ Laminate ผิวโลหะเนี่ยถึง 117 ลาย ตัวนี้เนี่ยมีลุคหรือว่ารูปร่างลักษณะนะคะ เหมือนโลหะจริง แต่เราแนะนำให้ใช้ในแง่ของงานแนวตั้งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเนื่องจากมันไม่สามารถป้องกันรอยขีดข่วนได้ ฉะนั้นก็เลยเป็น pain point อะค่ะ ตลาดก็เลยมีความต้องการว่าอยากได้ลุคที่มันเป็นโลหะนะ
อืม
แต่ต้องการที่มันมีความทนทานได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน ก็เลยมาเป็นนวัตกรรมที่ทำมาเป็นตัว DecoMetal SRM ตัวนี้นะคะ ซึ่งที่บอกกล่าวถึงว่าการเคลือบผิวที่ใช้
อืม
UV Lacquer นะคะ ก็ทำให้ผิวหน้าค่ะ มันมีความด้านพิเศษเลยนะคะ
คือ อืม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็สามารถป้องกันรอยนิ้วมือได้ด้วย สัมผัสแล้วก็ไม่มีรอยนิ้วมือนะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้ทำความสะอาดได้ง่ายหรือสินค้ายังคงดูดีอยู่เสมอนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็คือทนต่อแรงกระแทกนะคะ แล้วก็ทนต่อรอยขีดข่วนได้ด้วย ก็สามารถทนได้ระดับหนึ่งเลย
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะสำหรับนวัตกรรมตัวเคลือบผิว UV อันนี้
ลวดลายเดียวกับ Deco Metal แต่ว่าเป็นการเคลือบผิวแบบใหม่
ใช่ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีให้เลือกถึง
ค่ะ
22 ลายด้วยกัน
แล้วนอกจากคอลเลกชันใหม่อย่าง Deco Metal SRM แล้วเนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์อะไรของ Formica ที่น่าสนใจอีกคะ
ก็ยังมีอีกหนึ่งตัวนะคะเป็นวัสดุที่เรียกว่าได้รับความนิยมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ความต้องการในตลาดด้วยนะคะ เราเรียกว่า Phoenix นะคะ
อืม
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นการผลิตนะคะจากที่ประเทศอิตาลีนะคะแล้วก็ Formica ค่ะได้นำเข้านะคะมาขายในประเทศไทยเนี่ยเมื่อต้นปีที่ผ่านมาความโดดเด่นของตัว Phoenix อะค่ะก็คือความสวยงามนะคะดูหรูหรานะคะแล้วก็ดูราคาแพงแล้วก็ทันสมัยนะคะมีสีให้เลือกอะค่ะที่ค่อนข้างใช้งานง่ายด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมีคุณสมบัติพิเศษของเขาอะนะคะก็คือ4อย่างด้วยกันนะคะ
อืม
อันแรกก็คือความด้านนะคะสะท้อนแสงต่ำแล้วก็ข้อ2นะคะก็คือสัมผัสแล้วก็นุ่มนะคะนุ่มมือนะคะแล้วก็ข้อที่3อะค่ะก็คือป้องกันการเกิดรอยนิ้วมือได้นะคะแปลว่าสินค้าเนี่ยยังคงความดูดีอยู่เสมอนะคะไม่ต้องทำความสะอาดบ่อยนักแล้วก็ส่วนข้อที่4นะคะก็คือสามารถซ่อมแซมนะคะด้วยตัวเองได้ด้วยความร้อนนะคะ
อืม อืมทำยังไงคะ
แปลว่า อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะคะเพราะว่านวัตกรรมของ Electron Beam Curing นะคะก็จะช่วยให้ตัวนี้เนี่ยสามารถรักษาซ่อมแซมรอยขีดข่วนเล็กๆแบบนี้ค่ะด้วยความร้อนนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือสามารถฉีดน้ำนะคะฟอกกี้นะฉีดลงไปแล้วก็เอาเป็นกระดาษทิชชู่นะคะวางแล้วก็เอาความร้อนจากเตารีดอะค่ะนาบลงไปนะคะก็จะสามารถรักษารอยเหล่านี้ให้สมานกลับมาเป็นปกติได้
แล้วอย่างนี้ผลิตภัณฑ์ Phoenix นี่เหมาะกับการใช้งานประเภทไหนบ้างคะคุณหนึ่ง
ค่ะก็สามารถใช้ทั้งในแง่ของงานแนวตั้งนะคะแล้วก็งานตกแต่งแนวนอนได้นะคะหรือแนวราบนะคะใช้ในแง่ของชุดครัวนะคะบานตู้แล้วก็
ค่ะ
top โต๊ะหรือว่า top ครัวก็ได้เหมือนกัน
อืม และสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจจะใช้วัสดุ Formica ในการตกแต่งพื้นที่บ้านหรือพื้นที่ธุรกิจของท่านเองนะคะ สามารถติดต่อสำนักงานขายได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือว่าชมข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน formica.com หรือทาง Facebook YouTube Line ของ Formica Thailand และสามารถชมภาพสวยๆได้ใน Instagram ของ Formica ASEAN ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ